สวัสดีครับพบกับ Ghost Helmet ครับผมเองครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ด้านมืดของคนขาย ร้านค้าโทรศัพท์เถื่อนเป็นยังไงครับ ในคลิปนี้ไปชมกันได้เลยนะครับผม เรามาอธิบายสั้นๆนะครับ ก็คือ ปัจจุบันนะครับในช่วงปี 2016 เนี่ยร้านมือถือเถื่อนเนี่ยกำลังระบาดเพิ่มขึ้นมาครับ ตอนที่แม่ผมเนี่ยพาไปซื้อ ไปเจอมือถือที่ไม่รู้จักครับ ไม่ทราบยี่ห้อแล้วก็ไม่ค่อยมี โฆษณาครับ พอเจอคนขายมือถือเนี่ย เขาจะมีการเอามือถือปลอม มือถือก๊อปเกรดเอเนี่ยเข้ามาโชว์แล้วก็เลือกซื้อ บางคนชอบจอใหญ่แต่ไม่รู้สเปคอะไรเลยนะครับ แต่เวลาการซื้อเนี่ยดูแบบ เช่นเวอร์ชัน CPU มันต่ำ Android เวอร์ชันเก่าเกินไป แล้วแอปพลิเคชัน มันรองรับฟีเจอร์ใหม่มันก็ไม่รองรับให้นะครับ พอซื้อไปมันก็เสียความรู้สึกได้ของยี่ห้อที่ไม่รู้จักเลยครับ นี่ครับ <coughs> อย่างเช่นร้านค้ามือถือที่ดูยังแบบไว้ใจไม่ได้อะไร นี้ครับ แต่บางร้านขายก็จะมีของแท้มันราคาแพงกว่า แต่มันมีมือถือรุ่นศูนย์ไม่สิไม่ใช่รุ่นศูนย์นะก็จะเป็นรุ่น มือถือก๊อปเกรด A นะครับ รู้จักว่า ก๊อปมือถือก๊อปเกรด A หมายถึงไงครับ ก็คือสินค้าก๊อปเกรด A เนี่ยมีการลักลอบนำเข้ามาขายส่วนใหญ่มีชาวจีนเนี่ยแอบมาซื้อขายพวกมือถือปลอมนะครับ ที่มันระบาดนะครับผมซึ่ง แบบพวกสมาร์ทโฟนที่มันไม่มียี่ห้อไม่รู้จัก หรือแบบแต่มีหลายคนสงสัยคำถามว่า ถ้าคุณไปซื้อมือถือมามีการเลี่ยงชื่อ ยี่ห้อดังกล่าวเพื่อไม่ให้มีความกดดันเกี่ยวกับ สมาร์ทโฟนที่เราจะมีวางขายนะครับผม ส่วนใหญ่ครับบางคนชื่นชอบ สมาร์ทโฟนที่มันราคาถูกกว่า ของที่มันมีคุณภาพดี ราคาถูกกว่าส่วนใหญ่ครับ มันมีคุณภาพไม่ดีและก็ไม่สามารถรองรับแอปพลิเคชันที่เป็นเวอร์ชันใหม่ได้ครับ พอมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่มันจะไม่รองรับ รวมถึงแอปธนาคารที่มีเนื้อหาทางด้านลิขสิทธิ์เนี่ยไม่รองรับในเจ้าตัวเครื่องนี้ได้ครับ มันจะเป็น Android เก่าๆนะครับ แบบที่2ต่อมาก็คือ เรื่องเกี่ยวกับถ้าใครที่ผมเนี่ยไปซื้อในทางออนไลน์ครับ ต้องปรึกษาทางผู้ปกครองก่อนเพราะว่ามันบางแอปอย่างเช่น Shopee Lazada เนี่ยไม่ได้มีการยินยอมจากทางผู้ปกครอง ซึ่ง น่าจะเป็นแอปพวกนี้มันอาจจะมีลิขสิทธิ์นิดนึงนะครับ ซึ่ง พวกร้านขายมือถือปลอมนะครับส่วนใหญ่มันเริ่มระบาดทั้งใน Lazada กับ Shopee ส่วนใหญ่ตัวอย่างเช่น ร้านขายมือถือเถื่อนนะครับ มันผู้ขายเนี่ยเป็นชาวจีนนะครับไม่ใช่คนไทยนะครับ แล้วก็ยังเป็น ผีน้อยนะครับผมซึ่งไม่รู้หรอกว่าร้านมือถือนะเป็นผีน้อยนะครับเพราะคนขายส่วนใหญ่ เลือกสรรหาของถูกกว่าตามหลักเกณฑ์ซึ่งทำให้คนซื้อเนี่ยจะเกิดความเสียความรู้สึกครั้งใหญ่นะครับผม แต่พอซื้อได้ไปนะครับ โดยมีการเอารูปภาพของคนอื่นเนี่ยไปใช้ในการเผยแพร่แล้วก็มีการตัดต่อรูปภาพเกิดความเข้าใจผิดว่ามันเป็นมือถือสเปคดีคุณภาพดีคุณภาพสูงแรงที่เป็นการหลอกลวงนะครับรวมไปถึง เรื่องการซื้อพอสิ่งที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่ตรงครับแถมเวอร์ชัน Android มันเก่า แก่นะครับมันไม่รองรับแอปธนาคารมันก็เกิดว่าเสียความรู้สึกนะครับแล้วก็ แบบที่3ก็คือเรื่องการซื้อมือถือราคาถูกกว่าตามหลักเกณฑ์นะครับ แต่ความจริงแล้วของถูกไม่มีในโลกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับผมไปซื้อมาก็เสียความรู้สึกอย่างเช่น ไปซื้อสมาร์ทโฟนซัมซุงมา โดยมีการเอารูปภาพของเจ้าของร้านอื่นไปใช้ในทางที่ผิดในประมาณนี้ครับ ตามราคาอย่างเช่น129 บาท229 บาท <coughs> คือราคามันถูกไงพอซื้อไปก็เริ่มมี พอสิ่งที่ได้คนรีวิวได้มือถือของจริง รีวิวก็คงยังเป็นหน้าม้าอยู่ดีเหมือนดีใจกับเหมือนสแปมหลอกลวง <coughs> ครับผม ก็คือคนขายดีใจประมาณนี้นะครับแต่ผมไม่ค่อยดีใจเลยครับ แต่ช่วงภายหลังพอซื้อที่หลังก็ซื้อมาปุ๊บ ก็คือได้แต่สายชาร์จห่วยๆราคา20 บาท50 บาทก็เสียความรู้สึกเลยพวกนี้คืนสินค้าก็ไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการขายรูปภาพแล้วก็เข้าไปด่าแชทใน ผู้ขายของอย่างนี้ครับผมก็พยายามจะพิมพ์ภาษาหยาบคายให้มันด่าเจ้าของร้านกันไปครับซึ่งคือคนขายมือถือเนี่ยเป็นร้านค้ามือถือเถื่อนมีการเอาสินค้าสิ่งที่สั่งก็คือมือถือแต่สิ่งที่ได้คือได้สายชาร์จห่วยๆของมันไม่ตรงปกแล้วก็พวกกระโปรงทั้งหลายนะครับ พวกนี้คือคนขายผีน้อยนั่นเองครับ คลิปนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะครับสำหรับด้านมืดของร้านค้ามือถือเถื่อนทั้งขายในร้านค้าที่มีการปะปน ทั้งสินค้าแท้ไปปนกับของปลอมอะไรประมาณนี้ส่วนร้านค้าออนไลน์ก็หนักใจมากๆเลยคือมือถือแท้ยังมีมือถือปลอมมาขายแล้วก็เอารูปภาพของชาวบ้าน ไปแปะสินค้านะครับเสียความรู้สึกแล้วก็เอารูปภาพสมาร์ทโฟนของแท้เกิดความเข้าใจผิดแล้วขายราคาถูกกว่าคนอื่นนะครับ คือส่งมาก็ดีใจช่วงภายหลังก็ไม่ดีใจเพราะของไม่ตรงปกนี้ครับ ก็เป็นไงกันบ้างกับคลิปเกี่ยวกับด้านมืดของร้านค้ามือถือเถื่อนนะครับถ้าจะซื้อมือถือก็ต้องเก็บเงินให้ได้ตั้งแต่3 ถึง 6 เดือนขึ้นไป ได้สมาร์ทโฟนรุ่นดีๆราคาแรงๆนะครับผม นะครับต้องไปหาซื้อได้ที่ร้านค้าที่น่าเชื่อถือเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามชมนะครับบ๊ายบายครับผม